คนบ้าขนาดนั่งทำงานเฉยๆยังดูเท่ได้ขนาดนี้เลยอะ อะไรเนี่ยทำไมรู้ตัวหรือว่าเราคิดดังเกินไป เดินมาแล้วยิ้มด้วยไม่นะ
ขอถามได้ไงดี
โสดค่ะ
ไม่ใช่เราจะถามเรื่องงานว่าอันนี้มันถูกไหม
อ๋อ สงสัยอะไรก็มาถามได้เลยนะคะถามได้เรื่อยๆเลย
ชอบให้ถามเหรอหรือว่าชอบคนถาม
ชอบคนถามมากกว่าค่ะ นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้ หลังจากนั้นเราทั้งสองคนก็คุยกันมากขึ้นเรื่อยๆ พอเลิกงานก็ซ้อนมอไซค์กลับบ้านด้วยกัน แล้วตอนเช้าก็มารับไปทำงานด้วยกันอีก จนกระทั่งวันหนึ่งฉันแอบไปฟังเขาคุยกับเพื่อน เลยรู้ความจริงว่าเพื่อนเขาไม่ได้ชอบเรา จริงเหรอเราจะได้เจอกันแล้วใช่ไหม อืมแล้วจะรอนะ
ฉันว่าแหละนางเป็นมือที่สามชัวร์
เบาๆสิ เดี๋ยวเขาได้ยิน
อ้าววันนี้อารมณ์ดีจังจะไปไหนเหรอ
เออฉันจะไปเดทอ่ะ
อ้าวเธอไม่ได้อยู่กับแฟนงั้นก็ไปนั่งข้างไกลสิ
เออ เขาค่อนข้างยุ่งอ่ะเดี๋ยวฉันไปก่อนนะ
โอเคบ๊ายบาย
คุณลูกค้าคะตอนนี้ร้านใกล้ปิดแล้วนะคะ
ค่ะขอโทษด้วยนะคะ
ขอโทษทีนะคุณผมปลีกตัวออกมาไม่ทันเลยอะ
เออไม่เป็นไรค่ะฉันเข้าใจ
ตอนนี้เลยเหรอ
ไม่เป็นไรคุณไปเถอะ
อ๋อ นี่อย่าลืมใส่แมสใช้สเปรย์แอลกอฮอล์แล้วก็กลับบ้านดีๆ
อ้าวคุณมาแล้วเหรอ
ผมบอกแล้วว่าไม่ต้องอยู่ดึกรอผมไง
เวลาที่เราสองคนอยู่ด้วยกันมันน้อยมากเลยนะฉันอยากรอคุณ
ขอโทษนะ ถ้ารอบหน้าผมได้พักอะผมจะอยู่กับคุณทั้งวันเลย
อืม ฉันจะรอคุณนะ
ได้เลย ผมจะรีบกลับมานะ
ฉันเลยต้องเลือกที่จะตัดใจเราเริ่มต้นใหม่กับคนอื่น
ไอริน ไอริน
นี่เธอมาทำอะไรที่นี่อ่ะแอบตามเรามาเหรอ
ผู้ชายคนที่ยืนคุยตะกี้เนี่ยไปไหนแล้วอะ
เขาก็กลับไปแล้วดิแล้วถามทำไมอ่ะ
นี่เราถามไม่ได้เหรอ
ก็ใช่ไง
ไหนเคยบอกว่าชอบให้เราถามไง คือเราไม่เข้าใจเว้ยบางวันแกก็คุยกับเราบางวันแกก็ไม่คุยกับเราอะ แกไม่ชอบเราตรงไหนแกก็บอกเราดิ
ไม่ใช่ไม่ชอบ
แล้วสรุปชอบหรือไม่ชอบวะก็บอกมาดิ
ชอบชอบมากด้วยแล้วก็ชอบมาตลอดด้วยแล้วจะทำไงวะชอบเขาแต่เพื่อนเขาไม่ชอบเราอ่ะ
เออทำไงดีอะ
ก็บอกแล้วไงเมื่อกี้อ่ะบอกว่าชอบต้องให้พูดซ้ำอีกหนึ่งรอบปะ
ไม่ต้องเข้าใจแล้ว
แล้วทีนี้จะเอาไงต่ออ่ะ
ขอโทษได้ไหมล่ะ
แล้วเคยโกรธปะล่ะ
แล้วนี่ไม่โกรธเหรอ
อืมไม่โกรธ